ในระหว่างที่พี่ๆกำลังกินกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือรุ่นพ่อพ่อแม่แม่นะครับ <laughs> พี่ๆนะครับ กินกันอยู่นะครับ มีเด็กน้อยเล่นอยู่ข้างใน <laughs> จ้า มาแล้วครับ ป้าไปหาพ่อประตู จ้า ไปประตูลูกไป จ้า ไปไปไป
พ่อไปนู่นแล้วนะ นู่นพ่อเรียกทางนู้น ไปแล้วค่ะ พ่อเรียก
อยู่ไหนแล้วลูกอยู่ไหน อยู่ไหนคะเอ๊ เอ๊ มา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  ไป ถ้าหนูเป็นลูกเทพจริงๆนะลูก นะถ้าหนูเป็นเทพมาเกิดนะลูกนะ ให้พ่อถูกหวยนะลูกนะรางวัลที่หนึ่งเลยนะ โอเคไหมคะ นะ เดี๋ยวพ่อจะทำบ้านให้ใหม่หมดเลย โอเคไหมคะ แต่เราไปอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ หนูจะเป็นเทพใช่ไหมคะ นั่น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  นั่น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  นั่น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  นะเป็นลูกเทพนะลูกพ่อด้วยนะลูกพ่อด้วยนะหาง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 ให้พ่อด้วยนะหาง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  หางน้อยๆเลยน่ารัก หาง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  พี่แตกตื่น เขากลัวหนูอะลูก เขากลัวหนูอะแต่เพราะว่า มันต้องมีกระดุมสามเม็ดนะ แต่มันเซ็กซี่ดีอะ เซ็กซี่ดีเนี่ยไปเขื่อนดีกว่านะไป
น่ารักไปอีกสิคะ
ไปกินหญ้าที่เขื่อนนะลูกไปเปล่า ไปปะไปเที่ยวเขื่อนกันไหมวันนี้ไปปะพ่อพาไปเขื่อนไปไหม ไหนออกมาเดินดีๆนี่มามาตามพ่อมา มาเร็วมา มาลงมา เร็ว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  คุณทิ้งมาลงมายังงงกับชุดด้วย ให้ใส่อะไรเนี่ย พ่อให้ใส่อะไรเนี่ยมามันทิ้งทางนี้ลูก พี่งงฮะ พี่พี่งงฮะ น้องกูเป็นไรวะเนี่ย พันไหนวะ พี่งงกันดมน้องใหญ่เลย ลองดูนะครับเตรียมไว้ออกทริปนะครับเวลาจะพาไปทริปก็จะได้ มีชุดน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> อ้าว พี่ๆนะครับบุญทิ้งโตมาก็จะเป็นสาวประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ <coughs> อันนี้อันนี้หกเดือนครับ นี่หกเดือนแต่บุญทิ้งเดือนครึ่งนะครับยังไม่ครึ่งดี นี่นะครับดูฮะความแตกต่างฮะ <coughs> พี่สาวบุญทิ้งกับหกเดือนครับ บุญทิ้งก็จะโตไม่ไม่หนีพี่สาวแล้วครับทักทักทายน้องนะฮะ ทักทายน้องนะฮะ เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนชุดให้เด็กๆก่อนนะครับ
ไปอือ
<laughs>
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับปรุงนะ พี่มันมาก พี่มันมากจำน้องได้เปล่า เอ้ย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  แม่ตัดชุดให้ใหม่ครับ <laughs> แม่ตัดชุดให้ใหม่พี่มันมากงงอะ ไม่ได้นะได้นะได้ไหมใส่ได้ไหมพอดีไหม หรือพอดีไหมมีขามีโบนะครับ ฮ่าฮ่า มีริ้วๆนะครับ
ไหนอุ้มดิ
เดี๋ยวดูรวมๆนะครับดูรวมๆน่ารักไหมน่ารักไหมครับ ดอกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก เด็กหญิงบุญทิ้ง ไอ้ไอ้ไอ้อย่าชองกันนะ